ทางสายเข้าสู่พระนิพพาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนที่ 5 อารมณ์พระโสดาบันและพระสกิทาคามีมรรค การอภัยทาน โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะพูดต่อเมื่อวันวาน แต่การเริ่มต้นก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกฝนอารมณ์ไว้ วิธีการกำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออก นี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นี่เป็นการระงับอาการฟุ้งซ่านของจิต เราอธิบายกันมามาก พูดกันมามาก ไม่อยากจะอธิบายซ้ำ ไม่อยากจะพูดซ้ำ สำหรับวันนี้ก็จะได้ปรารภเรื่องของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีต่อไป เพราะว่าท่านโสดาบันกับสกิทาคามีละสังโยชน์ได้เสมอกัน แต่ทว่ามีอาการระงับต่างกัน หมายถึงว่า พระสกิทาคามีมีการระงับ หรือการทำโลภะโทสะโมหะ ให้เบาบางลง สำหรับพระสกิทาคามีเบื้องต้น เรียกว่าสกิทาคามีมรรค นั่นก็ได้แก่การถืออภัยทานเป็นสำคัญ อภัยทานที่เกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่ ถ้ามีอยู่ในใจ ก็มีแต่ความรักความสงสาร ตัดความอิจฉาริษยา มีอารมณ์วางเฉย หรือว่าเฉยในอารมณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุให้ทำลายอารมณ์จิตของเรา วางไว้ ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ต้องจำ ที่ว่าต้องจำ ก็เพราะว่าบางทีพวกเรามักจะลืมกันเหมือนกัน มักจะไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น อันนี้เป็นการไม่สมควร พูดกันมาทุกวัน ระวังให้ดี อย่าไปยุ่ง ความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นพระ เป็นเณรจงเป็นเณร อย่าทำตนเป็นโจร คำว่าโจร หมายความว่า ปล้นความดีของพระพุทธศาสนา ปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ ถ้าทุกคนปรับปรุงใจของตนดีแล้ว มันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่น ไม่สร้างคนอื่นให้มีความเร่าร้อน ในการที่จะเพ่งโทษคนอื่น ต้องรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไว้เสมอ รู้สึกว่าเรามันเลว เลวมาก จนกระทั่งขังอยู่ในใจไม่ได้ มันจึงอุตส่าห์ไหลมาจากทางวาจา ไหลมาทางกาย นี่แสดงว่าความเลวมันล้นออกมาจากจิต ในข้อนี้ต้องคิดไว้เป็นประจำ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนดี ถ้าดีแล้วปากไม่เสีย กายไม่เสีย ถ้าปากเสีย กายเสีย ความเลวมันล้น มีความดีไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่เราจะกันความเลวไม่ให้มันล้นออกมา ก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่ คือมีจิตเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร มีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดี พลอยยินดีด้วย และมีอารมณ์วางเฉย ยอมรับนับถือกฎของกรรม และพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตนเองอยู่เสมอ อย่าไปโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่น ถ้าใจมันยังโทษโจทย์ความชั่วของบุคคลอื่น แสดงว่ายังเลวอยู่ ยังมีความอิจฉาริษยาคนอื่น ยังเลวอยู่ พูดเสียดสีค่อนแคะบุคคลอื่น ยังเลวอยู่ สร้างกรรมชั่ว ทำชั่ว ทำผิดวินัย มันยังเลวอยู่ นี่พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลว เราก็ไม่มีอาการเพ่งโทษบุคคลอื่น ไม่เสียดสีบุคคลอื่น ไม่ประทุษร้ายบุคคลอื่น และอารมณ์แห่งพรหมวิหารสี่มีอยู่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีความละเอียดทรงตัวดี มีอารมณ์ละเอียดจึงจะให้อภัยทานได้ อภัยทานนี่มันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่าพรหมวิหารสี่ธรรมดา พรหมวิหารสี่ธรรมดา นี่เรามีจิตเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร แล้วมีรักมีสงสาร ไม่อิจฉาริษยาเขา สำหรับอภัยทาน นี่ต้องใช้อารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้น เพราะว่าเราต้องให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเรา สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับเรา แทนที่เราจะโกรธ แทนที่เราจะพยาบาท เรามีจิตคิดให้อภัยในความเลวของเขา โดยที่มีความรู้สึกนึกคิดว่าบุคคลคนนี้มีสภาพเป็นทาสไม่มีความเป็นไทย คำว่าทาสเป็นคนชั้นต่ำ เป็นพระนักบวชก็นักบวชชั้นต่ำ เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำ เพราะว่ายังมีจิตเป็นทาส ยังไม่เป็นไท อยู่ในเกณฑ์ถูกบังคับบัญชาให้ทำอยู่เสมอ ทาสคนยังดี ยังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ ถึงแม้ว่าเป็นทาส นี่ทาสของคน ดูตัวอย่าง นางบุญทาสี เป็นทาสของคหบดี รับใช้เจ้านายอยู่ตลอดเวลา ไม่มีค่าจ้างรางวัล เพราะเป็นทาส แต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิตเป็นกุศล ยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระทศพล นายใช้ให้ไปธุระในกิจทางไกล นางก็ทำแป้งจี่ด้วยรำกับปลายข้าว ปิ้งแล้วก็ห่อชายพกไป หวังจะไปกินตามทางในเวลานั้น ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอานนท์เดินผ่านมาพอดี นางบุญทาสีมาคิดในใจว่าเราเป็นทาสเขา บางครั้งเรามีศรัทธาเห็นพระแต่ไม่มีอะไรจะถวาย บางครั้งเรามีของจะถวายพระ ก็ไม่เจอพระ หาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์ เรามีแป้งจี่ทำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกัน ห่อชายพกมา เราจะเอาของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้ นางก็นิมนต์ให้หยุด แล้วก็แก้ชายพก เอาแป้งจี่มาใส่ลงในบาตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใส่ลงไปแล้ว นางก็คิดว่าตามธรรมดาพระพุทธเจ้า ย่อมไปฉันในสำนักของพระราชาบ้าง ในสำนักของมหาเศรษฐีบ้าง ฉันแต่ของดี ไอ้ของของเราน่ะเป็นของเลว พระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน แต่ทว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศล องค์สมเด็จพระทศพลจะฉันหรือไม่ฉันก็ช่าง เราหวังถวายท่านเอาบุญเท่านั้น เมื่อนางคิดแบบนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้มองดูหน้าพระอานนท์ นี่เขาคิดนะ เขาไม่ได้พูด พระอานนท์รู้ท่าจึงได้ปูผ้าสังฆาติ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้น ฉันแป้งจี่ของนางบุญทาสีในขณะนั้น กลางทางนั่นเอง นางบุญทาสีดีใจเกือบตาย นั่งลงยกมือไหว้พนมตลอดเวลาด้วยความเคารพปลื้มใจอย่างยิ่ง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบ นางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น นี่แสดงว่าความเป็นทาสของคน คนเป็นทาสคน ถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสรภาพเป็นตัวของตัวเองก็จริง แต่ทว่าใจเป็นอิสระ สามารถจะประกอบความดี จะคิดถึงความดีได้ แล้วเราก็คิดใหม่ว่า สำหรับคนที่เขามาสร้างความชั่ว ให้สะเทือนใจเรา นั่นเขาเป็นทาสของกิเลส ตัณหา อุปาทาน และอกุศลกรรม ทาสของกิเลส ตัณหา อุปาทาน อกุศลกรรม นี่ไม่มีทางที่จะคืนตัวได้ ความเป็นอยู่ของเขาในสมัยปัจจุบัน ในชาติที่เป็นมนุษย์ เขาก็มีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความเศร้าหมองจิต เพราะกิเลสมันทำจิตให้เศร้าหมอง ตัณหาสร้างจิตใจให้เร่าร้อน อุปาทานมีอาการเกาะความชั่วเป็นปกติ อกุศลกรรมทำความชั่วตลอดเวลา คนที่เป็นทาสของกิเลสตายแล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นคน แม้จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังเกิดไม่ได้ ต้องไปเกิดในอบายภูมิ นี่ถ้าบุคคลผู้ใดทำใจของเราให้เร่าร้อนด้วยกายกรรม ทำด้วยกายก็ดี ทำด้วยวจีกรรม ทำด้วยวาจาก็ดี เราจงคิดว่าคนประเภทนี้เขาไม่ใช่คน เขาคือสัตว์นรกในอบายภูมินั่นเอง เราก็คิดว่าถ้าเราจะไปต่อล้อต่อเถียง จะกระทำตอบ เราก็จะเลวตามเขา เวลานี้จิตใจของเขาจมลงไปในนรก ถ้าเราทำตามแบบเขาบ้าง เราก็จะจมลงนรกเหมือนกัน มันไม่มีประโยชน์ จิตเราก็ระงับความโกรธด้วยอำนาจขันติหรืออุเบกขา นี่อุเบกขาเราใช้กันตรงนี้เลย เฉย เขาเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไปแต่ผู้เดียว เราไม่ยอมเลวด้วย นอกจากนั้นก็มาคิดปรงอนิจจังว่าพุทโธเอ๋ย นี่ตัวเขาเองกว่าจะมาเกิดเป็นคนได้นะมันยากแสนยาก คนที่มีจิตใจประเภทนี้มาจากนรก เดิมทีมาจากนรก ตกนรกสิ้นระยะเวลาหลายแสนกัป กว่าจะผ่านนรกขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องมาเป็นเปรต มีทุกขเวทนาอย่างหนัก แล้วก็มาเป็นอสุรกาย มีแต่ความหิวโหย แล้วก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งไม่มีอิสรภาพ ใช้เวลานานแสนนาน จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เขาน่าจะรู้สึกตัวว่ากรรมชั่วเก่าของเขาที่ทำไว้ให้โทษอย่างหนัก น่าจะเป็นคนที่มีการกลับใจได้ดี สร้างความดีจากความเป็นคน ให้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แต่ว่าเขากลับมาหวนลงนรกอีก แบบนี้เป็นบุคคลที่น่าสงสาร ควรให้อภัย เพราะอะไร เพราะว่าใจของเขาไม่ใช่ใจของคนเสียแล้ว เป็นใจสัตว์นรก ควรให้อภัยเขา ถ้าเราไปต่อสู้กับเขาต่อล้อต่อเถียง ตอบแทนเขาด้วยอาการเช่นเดียวกัน อารมณ์ของเราก็จะทรามเกินไป นี่การให้อภัยทาน เขาให้อภัยทานกันอย่างนี้ แล้วก็จำไว้ด้วยว่า ถ้าบุคคลใด หรือพระองค์ใด เณรองค์ใด ปฏิบัติอย่างนั้น ก็พึงรู้ตัวว่า เราจะมานั่งเจริญ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสักกี่แสนปี มันก็ไม่มีประโยชน์เลย กลับจะมีโทษอย่างหนัก เพราะการเจริญพระกรรมฐานถ้ามีจิตใจเลว มันกลายเป็นมารยา ล่อลวง บุคคลอื่น ให้หลงผิด คิดว่าเราเป็นคนเคร่งครัด มัธยัสถ์ คิดว่าเราเป็นคนดี ในอารมณ์ของพระสกิทาคามีเบื้องต้น ถ้าจะกล่าวกันไปอีกที ก็เรียกว่าสกิทาคามีมรรค ยังไม่ใช่สกิทาคามีผล เป็นอันว่าเรากำลังเดินเข้าไปหาความเป็นพระสกิทาคามี อย่าลืม อาการอย่างนี้เป็นพระสกิทาคามีมรรค ทวนต้นสักนิดว่า สกิทาคามีมรรคปฏิบัติมาเช่นเดียวกับพระโสดาบัน คือ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน เมื่อรู้ตัวว่าตาย ก็มีความไม่ประมาท คิดว่าตายคราวนี้ต้องดีกว่าการเกิดมาคราวนี้ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนแล้ว จะกลับมาเกิดเป็นคนอีก ก็ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่มีสภาวะอย่างนี้ หรือมิฉะนั้น เราก็ควรเป็นเทวดาหรือพรหม ฉะนั้นเมื่ออารมณ์ของพระโสดาบัน หรือโสดาปัตติมรรคคิดอย่างนี้แล้วจึงพยายามรวบรวมกำลังใจ นึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ มั่นคงอยู่ในคุณทั้งสามประการ คิดว่าเรามั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการนี้ เราตายไม่ลงนรกแน่ แต่ก็ยังเอาแน่ไม่ได้ เราจะต้องปิดอบายภูมิด้วยการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาปัตติมรรค ยังไม่ใช่อารมณ์ของพระโสดาปัตติผล พอถึงพระโสดาปัตติผล อันดับแรกพอจิตเข้าสู่โคตรภูญาณ ในตอนนี้อารมณ์จะเริ่มเข้าจุดยอมรับนับถือกฎของธรรมดา มันจะแก่ มันจะป่วย มันจะตาย ใจรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ไม่มีความหนักใจ ใครเขาจะกล่าวนินทาว่าร้าย สรรเสริญ จะเสียดสีอะไรก็ตาม รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ใช่จะไม่มีความไม่พอใจ ความไม่พอใจมีขึ้นเหมือนกัน แต่ระงับได้เร็ว ไม่โต้ไม่ตอบ เมื่อไม่ได้โต้ตอบเขา เราก็ไม่ทำด้วยอาการอย่างนั้น เราไม่ทำ เห็นว่าเป็นอาการเลว เมื่ออารมณ์จับธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้ เรียกว่าโคตรภูญาณ เมื่ออารมณ์จับธรรมดาอย่างนี้แล้ว อารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นโคตรภูญาณเบื้องปลาย เมื่ออารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ถอยหน้าถอยหลังพิจารณาว่า ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เราจะต้องยึดถือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ยึดศีลเป็นกำลังสำคัญเพื่อป้องกันอบายภูมิ แล้วจิตใจของเราก็มีความมั่นคงในพระนิพพาน ศีลห้าประการจะไม่ด่างไม่พร้อย สำหรับฆราวาส สำหรับเณรศีล10ไม่ด่างไม่พร้อย มีอารมณ์รักษาศีลเป็นปกติ จนกระทั่งมีอารมณ์ชุ่มชื่นแจ่มใส การปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ไม่ต้องระมัดระวัง มันมีอาการทรงอารมณ์ของมันเอง มีอารมณ์รักษาพรหมวิหารสี่เป็นปกติ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ยังมีความรัก ความโลภ ยังมีความโกรธ ยังมีความหลง แต่ทว่าไม่ทำ ไม่ละเมิดศีล รักอยู่ในขอบเขตของศีล รวยอยู่ในขอบเขตของศีล โกรธไม่ทำร้ายเขา ไม่ฆ่าเขา เพราะกลัวศีลขาด หลงก็จริง แต่ทว่าไม่ลืมความตาย ใจมั่นคงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ทีนี้การเข้าถึงพระสกิทาคามีมรรค ก็ยึดพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญ เพราะพรหมวิหารสี่นี่ต้องมีมาจากพระโสดาบันแล้ว ถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ ศีลไม่บริสุทธิ์ ทีนี้พอมาถึงพระสกิทาคามีมรรค เราก็มาจับอภัยทานเป็นสำคัญ คิดแล้วมาอย่างเมื่อกี้นี้ ถ้าใจเราเลว คิดถึงใจอยู่เสมอ ใจเราอย่าไปดูใจคนอื่น ไม่ต้องไปช่วยใคร เขาขัดเกลาจิตใจของเขา ช่วยตัวเราให้มันรอดก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเราดีจริงๆแล้ว เราก็ไม่มีการทำให้บุคคลอื่นให้เร่าร้อน คนดีนี่มันไม่มีชั่ว เมื่อใจของเราดี ใจทรงไปด้วยพรหมวิหารสี่ ใจมีอภัยทาน มันมีอะไรบ้างในจิต ที่เราจะไปคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น ทั้งทางกายและทางวาจา ทำเขาให้เร่าร้อน มันก็ไม่มี อาการอย่างนี้ ชื่อว่า เป็นสกิทาคามีมรรค ยังไม่ถึงสกิทาคามีผล แล้วเรื่องสกิทาคามีผล นี่เราจะไว้พูดกันวันหลัง ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดลมหายใจเข้าออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย เจริญพร